สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ดอกเอื้องอัมพรนะคะ สวยๆเลยนะนี่นะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ นี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะสองสี สีละแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้นะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะจะมา เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปค่ะ นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมาค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้ มือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลงเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็รวบเข้ามาให้กระชับนะคะ นี่ค่ะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สามนะคะ พาดข้ามสามเส้นไปนะ นี่นะคะ จับพาดข้ามสามเส้นค่ะ พาดข้ามสามเส้นไป พาดข้ามสามเส้น พาดข้ามสามเส้นไปค่ะ นี่ค่ะ เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนะคะ เอาเส้นนี้ค่ะ พาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไปค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วสอดลอดสามเส้นไปค่ะหนึ่งสองสามนี่นะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นขึ้นด้านบนค่ะพับลงมานะคะ หยิบเป็นกลวยมาแบบนี้ สอดลงไปค่ะ นะคะดึงมาแบบนี้นะ ดึงล็อกลงมาแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ สอดลอดสามเส้นไปนะคะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะ สองสี สีละแปดเส้นนะคะ เอาสีขาวไว้ด้านล่างค่ะ สีเหลืองไว้ด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นให้เสมอกันนะคะ สอดลอดสามเส้นไป หนึ่ง สอง สาม นี่นะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะพอเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นนะคะนี่นะ โค้งมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้าไปในเส้นนะคะหลังเส้นตัวเองนี่นะ ดึงแบบนี้ค่ะกดไว้แบบนี้นะคะ ดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สอดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะแล้วก็จับริบบิ้นเส้นนี้ค่ะขึ้นด้านบนนะคะบิดโค้งมาแบบนี้ โค้งมาอย่างนี้นะคะ นะแล้วก็สอดเข้าไปค่ะหลังเส้นสีขาวนี่ค่ะ นะคะแล้วก็ดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ นะ จับขึ้นด้านบนค่ะบิดโค้งมาแบบนี้บิดเป็นกลวยแบบนี้นะคะนะ แล้วเราก็สอดเข้าไปนะคะหลังเส้นสีขาว นะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นนะคะปลายริบบิ้นเราไม่เสมอกันนะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จับริบบิ้นนะคะพับขึ้นด้านบนค่ะ พับลงมาด้านล่างแบบนี้นะคะข้ามเส้นนี้นะมาสอดรูนี้ค่ะ นี่ค่ะดึงมาแบบนี้ เส้นสุดท้ายค่ะสอดลงในหน้าเส้นนะคะแล้วก็ทะลุลงไปด้านล่างค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้นะเราก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็เปิดเส้นออกมานะคะจับริบบิ้นนะคะโค้งลงมาแบบนี้นะ สอดลงไปค่ะ นะคะดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะพอเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นไปเก็บค่ะ ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะดอกเอื้องอัมพรนะคะสวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ